ขอบคุณนะคะที่มาคุยกันวันนี้
ยินดีมากครับ จริงๆ ตั้งใจมาฟังเลย เพราะช่วงนี้กำลังมองหาหนทางที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตอยู่พอดี
ดีเลยค่ะ งั้นขอเริ่มด้วยคำถามนะคะ คุณเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมหลายคนถึงพยายามหาทางออกจากงานประจำ
ก็เพราะเงินไม่พอ หรือไม่มีเวลาใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ และมันเกี่ยวข้องกับแนวคิดที่เรียกว่า เงิน 4 ด้าน หรือที่คนส่วนใหญ่อาจจะรู้จักในชื่อ Cash Flow Quadrant ของโรเบิร์ต คิโยซากิ ผู้เขียนหนังสือ พ่อรวยสอนลูกที่เป็น bestseller ระดับโลกนั่นแหละค่ะ
อืม เคยได้ยินครับ แต่ไม่เคยเข้าใจจริง ๆ สักที
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแบบง่าย ๆนะคะ เงิน 4 ด้านคือวิธีที่คนหาเงิน ซึ่งแบ่งออกเป็น 4 กลุ่มใหญ่ E Employee หรือลูกจ้าง ทำงานแลกเงินเดือน ต้องเข้าออกตามเวลา และถ้าหยุดทำก็ไม่มีรายได้
อันนี้นี่ผมนั่นแหละทำงานมาเกือบ 20 ปีแล้ว ยังไม่มีอิสรภาพเลย
ด้านที่ 2 คือ S Self-employed หรือคนทำธุรกิจส่วนตัว เช่น หมอ ร้านค้า ฟรีแลนซ์ เขาบริหารเองได้ แต่ถ้าเขาหยุดทำ รายได้ก็หยุดเหมือนกัน
โห ผมกำลังจะเริ่มเปิดร้านกาแฟเลยอ่ะ แบบนี้แปลว่ากำลังจะไปอยู่ฝั่ง S ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งดีมากที่คุณกล้าเริ่ม แต่ระวังนิดนึง เพราะมันยังต้องใช้แรงอยู่อีกดี ต่อไปคือด้าน B Business Owner เจ้าของธุรกิจที่มีระบบหรือทีมงานทำงานให้ เช่น ธุรกิจเครือข่าย แฟรนไชส์ หรือบริษัทที่มีคนดูแลแทนได้ คนกลุ่มนี้เริ่มมีอิสรภาพค่ะ เพราะระบบทำงานแทนเขาได้
แบบนี้น่าสนใจครับ ไม่ต้องลงแรงตลอด
สุดท้ายคือ I Investor นักลงทุน คนที่ใช้เงินทำงานแทน เช่น ลงทุนหุ้น คอนโด หรือทรัพย์สินต่างๆ
ว้าว ฟังดูดีทุกด้าน แต่ผมควรเริ่มจากด้านไหนล่ะครับ
ถ้าคุณอยากเริ่มจากจุดเล็ก แต่ไปได้ไกลแบบ B และ I ธุรกิจเครือข่าย หรือ Network Marketing เป็นจุดเริ่มต้นที่น่าสนใจค่ะ เพราะใช้เงินน้อย มีระบบช่วย มีคนสอน และสามารถสร้างรายได้ที่โตไปได้เรื่อยๆ
แสดงว่าผมก็เริ่มเป็นเจ้าของธุรกิจได้โดยไม่ต้องลงทุนเยอะใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ นี่คือจุดต่างของเครือข่าย ลงทุนต่ำ แต่ถ้าทำจริงจัง อาจไปถึงฝั่ง B หรือแม้จะ I ได้ จำไว้นะคะ คนรวยสร้างระบบ คนทั่วไปใช้แรง และธุรกิจเครือข่าย คือโอกาสในการเปลี่ยนบทบาทของเรา
ฟังแล้วเห็นภาพชัดเลยครับ ขอบคุณที่เปิดมุมมองใหม่ให้ผมนะครับ
ยินดีมากค่ะ บางทีการเปลี่ยนแค่ด้านที่เราหาเงิน ก็อาจเปลี่ยนทั้งชีวิตเราได้เลยนะคะ